ดิฉันกันดารินธนทวีประเสริฐค่ะ อายุ 53 คุณหมอตรวจแล้วก็วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งระยะที่3ถึง4มีอยู่วันหนึ่งลูกสาวที่อเมริกาเลยค่ะ โทรมาบอกว่าวิจัยอันนี้ค่ะ ของ APCO พอทานไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าดีอะค่ะ ดีมากๆทำให้เราสดชื่นและแข็งแรง คุณหมอก็บอกว่าตับไตทุกอย่างดีหมดค่ะ พอคุณหมอบอกก็รู้สึกดีใจ เราใช้นวัตกรรม APCO มาเดือนเข้าเดือนที่ 3 เรารู้สึกสดชื่นขึ้นแข็งแรงขึ้น
คิดว่าถ้าเลือดมันไหลเยอะขนาดนี้ก็กลัวค่ะเพราะว่ามันเลือดมันไหลไม่หยุดแล้วไหลเยอะมากค่ะก็บอกว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะ 2B ก็ไปหาหมอนะคะเขาก็บอกว่าพบว่ามีก้อนประมาณสัก 3-4 เซน
ตัดสินใจเข้ามาพบกับท่านอาจารย์ดร.พิเชษฐ์นะครับอาจารย์ก็บอกว่าต้องลองใช้ผลิตภัณฑ์ดูก่อนก็เลยนำกลับไปให้ภรรยาลองทาน
นับดูเลยค่ะ10 วันเลือดที่ไหลก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ
กำลังใจก็จะมาเยอะมากทำให้ร่างกายเนี่ยกลับมามีภูมิแล้วก็แข็งแรงเพิ่มขึ้น
กลัวตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าเวลาคีโมเนี่ยดูมันทรมานมากแล้วคุณจานก็จะมาจับมือผมว่า ถ้าพรุ่งนี้เราไม่เจอกันก็คือเราลากันแล้วนะหลังจาก5 ปีไปแล้วป่วยง่ายว่าน้ำที่มันหล่อเลี้ยงที่ก้อนเนื้อมะเร็งมันก็จะทำให้เต้าโตขึ้นแล้วก็มีแผลผู้พองแล้ววันหนึ่งแผลผู้พองน่ะมันก็เกิดแตกออกคือเราเจาะมันไม่ได้
หมอรู้แล้วพอหมอเห็นหมอบอกว่าต้องตัดแล้วคีโมฉายแสงอย่างเดียวคงไม่รักษาก็บอกไม่รักษาก็ตายบอกงั้นขอไปตายที่บ้านแล้วกันเป็นรอวันจันทร์เข้าหาอาจารย์ยกมือไหว้อาจารย์ก็เป็นคนน่ารักมากเวลามันมีค่ากลับไปก็ให้ภรรยาเอาผลิตภัณฑ์ให้ภรรยาทานบอกภรรยาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะเรารอดแล้วคุณอ้อไปตรวจ ต่ำกว่าค่าปกติแล้วก็คือเหมือนเทียบเท่าคนปกติอะฮะหรือดีกว่าคนปกติบางคน
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อสุภัสราเอมเอกนะคะอายุ 54 ปี มีประวัติเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะก็มีการรักษาเคมีบำบัดให้ไปฉายแสงซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกท้อว่าเรารักษามานานมากแล้วได้เจอ กับคนที่เขาเป็นมะเร็งตับเขาไม่ได้นำให้ใช้นวัตกรรมของ APCO ก็ตัดสินใจใช้ 2 สัปดาห์เนี่ยรู้สึกเลยว่าตัวเองเบาสบายขึ้นรับประทานอาหารได้เยอะขึ้นส่วนเรื่องของมะเร็งก็มีการตรวจติดตามด้วยเรื่องของ MRI CT สแกนและโบนสแกนปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยร่างกายก็ปกติดีทุกอย่างค่ะ
พอตื่นเช้าวันหนึ่งก็ลองคลำดูก็เจอ พอเราไปหาหมอปุ๊บ หมอก็ ทำการเมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์หมอก็เลยบอกว่าขอนัดเจาะ เอาชิ้นเนื้อออกมาก็ 1.9 เซน ประมาณนี้หมอก็บอกว่ามันเป็นมะเร็งหมอบอกว่าต้องทำ คีโม ฉายแสง 25-30 ครั้ง ก็บอกไม่ทำเรา search ดูใน Facebook ใน YouTube ใช่ไหมคะ ลองทานดูทานนวัตกรรมของ APCO เนี่ยค่ะ ทาน1 เดือน หมอก็ตรวจเลือดนะ เดี๋ยวถ้ามันดีคุณป้ากลับบ้านเลย อีก 3 เดือนเจอกัน แต่พออีกสักไม่ถึง 10 นาทีอะค่ะพยาบาลก็บอกกลับบ้านได้ ทุกวันนี้ก็คือดูของนวัตกรรม APCO เนี่ยแหละค่ะ ก็ทำให้เรามีกำลังใจ ก็สู้จนถึงทุกวันนี้
มีอยู่วันหนึ่งขณะที่อาบน้ำอะค่ะก็ตะโกนเรียกบอกว่าเลือดออก ก็เลยเข้าไปดูปรากฏว่าเลือดเนี่ยแดงเต็มพื้นห้องน้ำเลย พอไปถึงโรงพยาบาลก็ อัลตราซาวด์ให้เลย แล้วก็ทำ MRI ออกมาว่าเป็นมะเร็งที่เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยขั้นที่ 4 ก็พอดีมีคนอาจารย์เนี่ยค่ะแนะนำนวัตกรรมของ APCO ให้ ก็เลยเริ่มทานตั้งแต่หลังจากผ่าตัดได้ไม่นานเนี่ยค่ะก็ยังทานมาอยู่จนถึงทุกวันนี้ ทานไปแล้วมันก็จะเสริมสร้างภูมิต้านทานของเรา ถ้าภูมิต้านทานเราดี ทุกอย่างมันก็จะดีตามขึ้นมา
กับผมนายสุเทพแหวนทอง ปัจจุบันอายุ 69 ปี ปัสสาวะกระปิดกระปอย บางครั้งถ่ายปัสสาวะออกมาเป็นเลือด ปรากฏว่า เป็นมะเร็งที่ต่อมลูกหมาก เชื้อมะเร็งนั้นยังได้กระจายไปที่กระดูกสันหลัง ผมเป็นมะเร็งเนี่ยมันค่อนข้างจะร้ายแรง เพราะมันไปทำลายกระดูกสันหลังผม เป็นอัมพาตครึ่งตัว คุณหมอก็เริ่มรักษาได้ตัดลูกอัณฑะผมออกทั้งสองข้าง ส่งผมไปฉายแสงรวมทั้งหมด 10 ครั้งด้วยกัน ผมก็ได้มีโอกาสได้รู้จักนวัตกรรมของ APCO ก็มีโอกาส ได้ทานนวัตกรรม ตัวนี้จนกระทั่งปัจจุบันนี้ย้อนหลังไป 3 ปี ค่า PSA ผมลดลงเหลือ 0.002 ก็ยังทานนวัตกรรมของ APCO ในอยู่อย่างต่อเนื่อง
สวัสดีค่ะ อาจารย์อาร์ตนะคะ เป็นมะเร็งเต้านม คือตรวจเจอจากการคลำหมอก็เอาชิ้นเนื้อไปดูนะคะ ก็รู้ว่ามันลามเข้าต่อมน้ำเหลือง ต้องให้คีโม ทั้งหมด 12 ครั้ง ฉายแสง 25 แสง follow ไปจนถึง 6 เดือน ค่ามะเร็งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆว่ามันลามเข้ากระดูกเรียบร้อยแล้ว ดูข้อมูล เฮ้ยมันเป็นไปได้ว่ะ วันรุ่งขึ้นก็ไปเลยเตรียมจะไปซื้อ ดร.พิเชษกับทีมแพทย์เข้าให้เข้ามาเลย พอเข้ามาเสร็จปุ๊บก็คุยกับอาจารย์ กินไป1 เดือน ค่าจาก 53อะค่ะ ลงมาเหลือ 17 tentative ไว้ว่าเดือนหนึ่งเนี่ย วัดทีหนึ่ง ผลปรากฏว่าก่อนปีใหม่ไปวัด เฮ้ย8รู้สึกว่า เรากินแล้วดีขึ้นอะแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันบรรจงเคซี่นะคะ เป็นมะเร็งเต้านม คุณบรรจง คุณต้องรีบผ่าตัด คุณต้องรีบเลยนะคะ ในวันนั้นดิฉันก็ตัดสินใจเลยค่ะว่าเจาะ ไปตรวจ พอตรวจเสร็จแล้ว ดิฉันก็ได้รับประทานนวัตกรรมของ APCO ตัวนี้12 วันคุณหมอนัดให้ไปตรวจ คุณหมอก็ทักเลยค่ะว่าทำไมแผลที่คุณเจาะเนี่ยเหมือนกับแห้งฉันก็บอกว่าดิฉันทาน นวัตกรรมตัวนี้แหละค่ะหมอก็บอกดีนะดิฉันรับประทานมาได้20 เดือนนะคะ อาการนะคะตอนนี้ไม่มีปวดแสบในร่างกายแล้วไม่มีอาการอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราแล้วตั้งแต่เรารับประทานตัวนี้มา
ปัจจุบันการรักษามะเร็งด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดที่ปลอดภัยกว่าเคมีและรังสีบำบัดเริ่มได้รับการยอมรับและใช้กันมากขึ้น วิธีการคือการนำเลือดออกจากร่างกายของผู้ป่วยไปเพาะเพิ่มจำนวนของ Killer T Cells หรือ NK Cell อย่างใดอย่างหนึ่งนอกร่างกายแล้วฉีดกลับเข้าสู่ร่างกายผู้ป่วยเพื่อกำจัดเซลล์มะเร็งแต่วิธีการนี้มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากเกินกว่าที่ผู้ป่วยทั่วไปจะสามารถเข้าถึงได้ และการปรับเพิ่มหรือลดประสิทธิภาพก็ไม่สามารถทำได้อย่างสะดวกและปลอดภัยศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์พบว่าเม็ดเลือดขาวทั้งสองชนิดสามารถกระตุ้นให้เพิ่มขึ้นได้ด้วยสารธรรมชาติที่มีอยู่ในมังคุด โดยพบว่าน้ำมังคุดจากศูนย์วิจัยมังคุดไทยหรือ MRCT มีสาร GM1 และโพลีแซคคาไรด์ที่กระตุ้นให้ NK เซลล์มีประสิทธิภาพในการกำจัดเซลล์มะเร็งเพิ่มขึ้น และยังเพิ่มอานุภาพ Killer T Cells ด้วยการกระตุ้น interleukin 9 และ interleukin 18 จากข้อมูลดังกล่าวเมื่อใช้ร่วมกับงานวิจัยสารสกัดแคปซูลของศูนย์วิจัยมังคุดไทยหรือ MRCT ที่กระตุ้นการเพิ่มจำนวนของ Killer T Cells ให้เพิ่มอานุภาพมากยิ่งขึ้นด้วยการกระตุ้น TH1 และ TH9 และกระตุ้น TH17 มากกว่าหลายเท่าจึงทำให้ Killer T Cells เพิ่มอานุภาพในการกำจัดเซลล์มะเร็งมากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้งานวิจัยของศูนย์วิจัยมังคุดไทยหรือ MRCT สามารถเพิ่มประสิทธิภาพ Natural Killer Cell และ Killer T Cells ขึ้นพร้อมๆกันภายในร่างกาย เซลล์ทั้งสองจึงช่วยกันกำจัดเซลล์มะเร็งอย่างปลอดภัยและยังมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่า ทั้งยังสามารถปรับประสิทธิภาพให้เพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ตามต้องการ นี้จึงเป็นวิทยาการล่าสุดของภูมิคุ้มกันวิทยาในการกำจัดมะเร็งอย่างปลอดภัย